สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์หนึ่งเป้อีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรถ สี่ ประตูออโต้คันด้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมขอบล้อ สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถรุ่นตัว Z ขึ้นไปนะคะ เขาจะให้ที่ปัดน้ำฝนมาเป็นแบบ built-in
สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมพวงมาลัยหนังเลยก็ว่าได้นะคะ ก็มีปุ่ม control ให้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาจ้า เกียร์ออโต้โดนใจตอบโจทย์คุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ขับขี่สบายง่ายๆเลยจ้า เบาะเขาก็จะมาเป็นเบาะคูลแม็กหนังเลยนะคะ สวยๆเรียบๆงามๆจ้า ด้านหลังก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยจ้า สะดวกสบายมาก
ค่ะสำหรับรุ่น สี่ ประตูออโต้คันด้านหลังของเป้นี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะคะ ผ่อนนานสุด เก้าสิบเก้า งวดนะคะ สนใจก็สอบถามที่เซลล์หนึ่งเป้ได้เลยนะคะ สาขาเดชอุดมค่ะ แล้วพบกันกับคลิปใหม่หน้านะคะ บ๊ายบาย